เฮ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ ผมสต็อปนะครับจาก Kaset City Channel นะครับเราจะพาท่านมาดูแปลงข้าวโพดที่กำลังขึ้นอัตราการงอกของเขาเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ แต่เดี๋ยวถอยหลังมานิดนึงนะขอไล่ๆดูเฟรมนิดนึง อันนี้เป็นของแปซิฟิค สามสามเก้า เจ็ดแปดเก้า เก้าเก้าห้า สามตัวนี้อัตราการงอกเขาเป็นอย่างไรนะ เปลี่ยนตัวสารคลุกใหม่สำหรับลูกค้าที่อยากจะปลูกนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาพบผู้เชี่ยวชาญเลยดีกว่านะครับ นั่นคือน้องพริ้วนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ต๊อบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมนี่นะครับผู้เชี่ยวชาญของเรามาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะผู้เชี่ยวชาญของเราจะแถลงไขเรื่องอะไรบ้างนะให้กับทางผู้ชมของเราได้ทราบ
ครับวันนี้ครับจากอ่า อี พี ที่แล้วเนาะที่เราทำวิดีโอไปเรื่องเกี่ยวกับสายพันธุ์ลักษณะสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์
ใช่ครับผม
ของแปซิฟิกว่าเหมาะกับพื้นที่ไหนบ้างเนาะ
อืมก็อี
วัน
พี ที่แล้วนะสามสามเก้า เจ็ดแปดเก้านะแล้วเก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้าใช่ครับ
มันปลูกตรงไหนนะอ่ะเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งสามสามเก้าปลูกที่ไหน
สองเก้าดินดินเหนียวปนดินทราย
งาดินเหนียวปนดินทรายนะนะครับที่นา
ดินดินนา ครับ
นะครับแล้วก็เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดไปเก้าพื้นที่ริมน้ำดินร่วนปนดินทราย
นี่เลยนะฮะช่วงนู้นเป็นนะช่วงนู้นติดริมแม่น้ำเลยนะครับ
ครับ
นะฮะอันนี้คือริมแม่น้ำอ่าดินร่วนบนทราย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เก้าเก้าห้า
ไปในพื้นที่ราบเชิงเขาเก็บเกี่ยวสักร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบวัน
อืม
ราบเชิงเขาครับ
เนาะครับผมเป็นที่ราบเชิงเขานั่นเองนะฮะแต่เขาบอกว่าแปซิฟิกเป็นแชมป์เก็บสด
ครับ ใช่ครับ
นี่นะฮะอันนี้ย้ำเลยนะฮะเอาวันนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าในส่วนของการปลูกอัตราการงอกการเตรียมดินอะไรยังไงนะแจ้งเลย
ครับวันนี้นะครับสำหรับข้าวโพดแปซิฟิกเนาะปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างจากถุงห้ากิโลทำไมเราถึงมาทำถุงสิบกิโล
ครับผม
วันนี้เราว่าเราเปลี่ยนเราทำลักษณะไหนบ้างเนาะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนครับวันนี้
อ่ะ
อ่า
อันนี้คือ
อันนี้คือตัวแปซิฟิกเจ็ดแปดเก้าของเกษตรกรนะครับขั้นตอนแรกเวลาเราไปเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ครับสิ่งที่เราจะดูก็คือวันหมดอายุ
อืม
ถามว่าวันหมดอายุอยู่ตรงไหนครับอ่าวันหมดอายุจะอยู่ตรงนี้
อ่า อยู่ด้านไหน
อยู่ด้านข้างของกระสอบครับ อ่า
ด้านข้าง นี่นะ
ตรงนี้จะบอกอะไรบ้างครับ จะบอกว่าเมล็ดขนาดกี่หุน
มี อืมนี่นะ
อ่าแล้วก็จะบอกว่ารวบรวมวันหมดอายุ ว่าหมดอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ซึ่งเมล็ดพันธุ์แปซิฟิกของเราเรารับประกันอายุไว้ที่หนึ่งปีครึ่งครับ
อ๋อหนึ่งปีครึ่งนะครับ
อ่าครับ
อย่างเช่นอันนี้คือหมดวันที่เท่าไหร่
อันนี้หมดวันที่ หนึ่งเดือนสิบปีหกหก
อ๋อปีหกปีหน้า
ปีหน้าเลยครับ
อ่าเดือนสิบปีหน้าเลย
อ่าอีกอีกอย่างที่เราต้องดูครับ
นะ ครับผม คือ
ด้านหลังเลย
อ่าด้านหลังด้านหลังนี่คือ
เรารับประกัน นี่ครับอัตราความงอกอยู่ที่ร้อยละเก้าสิบก็คือหนึ่งร้อยเม็ดของเรางอกเก้าสิบเมล็ดขึ้นแน่นอน
อ๋อหนึ่งร้อยอ่ะสมมุติว่ามันไม่ขึ้นเลยอย่างน้อยเก้าสิบขึ้นแน่นอน
อ่านี่ ขึ้นแน่นอนครับ
อ่านะครับ
แล้วก็ความบริสุทธิ์ของสายพันธุ์ก็คือเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
นี่ฮะเมล็ดบริสุทธิ์ร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ
นะ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าครับ
ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เป็น
บริสุทธิ์แน่นอนนะฮะเป็นของของแท้แน่นอนนะฮะ
ใช่ โอเคครับ
แต่ตอนนี้เป็นถุงสิบกิโลนะฮะที่ทำมาใหม่นะครับ
กิโล ใช่ครับสำหรับแปซิฟิกเจ็ดแปดเก้าเนาะแล้วอีกอย่างว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับเราเปลี่ยนแปลงสารคลุกเมล็ดใหม่
ครับผม เปลี่ยน อืม
สารคลุกเมล็ดใหม่ว่าเปลี่ยนแล้วมันมันทำให้ทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างคือเวลาเราเปลี่ยนสารคลุกเมล็ดใหม่
ครับผม
ทำให้มันทนโรค
อ่าทนโรค
อ่า ทนแมลงได้ดีขึ้นแล้วก็อัตราการงอกของเมล็ดแรงยิ่งขึ้น
ทนแมลงด้วย โอ้โห ก็คือเรียกว่าเร่งเร่งรากออกมาเลย ยังไงต้องงอกแน่นอน
สัญลักษณ์ที่เราติดให้คือสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ
มันคือ
Vertex
อ๋อ นี่นะ Vertex
สัญลักษณ์ Vertex ตัวนี้ครับ
อ่า เป็นสัญลักษณ์ที่
คือว่า ถ้าเราถ้าเราคลุกเมล็ดให้ใหม่มันจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ติดไว้ข้างถุงแล้วครับ
อืมเขาเรียกว่ารับประกันเลย ถ้ามี Vertex ขึ้นติดหน้าถุงนี่เขาเปลี่ยนสารคลุกใหม่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อัตราการงอกนี่เขาเรียกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับ
นี่นะฮะ
อ่ะสำหรับแปซิฟิกเนาะครับ
ครับผม
วันนี้เรามาดูที่แปลงเกษตรกรอยู่ที่บ้านคุ้งวลีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ อ่า
อ่ะ เป็นเกษตรกรที่ปลูกจริงเนาะในพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ที่ใช้แปซิฟิกอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
อ่าที่เราเห็นนี่ก็เป็นแปซิฟิกเจ็ดแปดเก้า
นี่นะฮะที่ปลูกอยู่ข้างหลังเรานี่นะ
ครับ
ยาวไปนู่นเลยแต่มันจะเดินยากนิดนึง
พี่ต๊อบลองสังเกตเห็นไหมครับ
ครับ
เวลาเขาปลูกครับทำไมเขาถึงปลูกในร่อง
เออทำไมปลูกในร่องอ่ะ
ลักษณะดินพื้นที่อุตรดิตถ์ในหน้าในหน้าแล้งอะครับที่ดินทรายใช่ไหมครับเป็นเป็นดินร่วนปนดินทราย
อืม ครับผม
การปลูกในในร่องอย่างนี้ทำให้สามารถใส่น้ำหนึ่งครั้งสามารถน้ำสามารถอยู่ได้นาน
อ๋อ
แต่มีอีกหนึ่งสาเหตุทำไมหน้าฝนเขาถึงไม่ปลูกในร่อง
เออเออเพราะว่าบางบางที่ปลูกบนนี้อ่า
ใช่ครับ
ปลูกบนคัน
ใช่เพราะว่าสาเหตุที่เขาปลูกในลักษณะนั้นเพราะว่าถ้าไม่ใช่ดินร่วนปนดินทรายอย่างเงี้ยครับอ่าเราจะปลูกบนร่องเพราะว่าถ้าเราปลูกในร่องในลักษณะนี้ถ้าฝนตกทับ
ครับ อืม ครับผม
ดินมันจะหนามันทำให้ส่งผลความงอกของเมล็ดเหมือนคล้ายๆว่าเราหยอดลึกขึ้น
ทับทับลงไปอ๋อก็คือทำให้เขาแบบพยายามถีบตัวขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับนั่นคือหนึ่งสาเหตุที่ว่าเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวแต่มันจะเป็นการเติมดินของเกษตรกรด้วยครับ
อืม อืม ครับผม
และอีกอย่างการปลูก
ครับ
การปลูกควรจะปลูกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซน
ห้าถึงเจ็ดเซน
อ่าคือระยะที่แปซิฟิกงอกได้ดี
อ๋อ ก็คือประมาณจุ่มลงไปในดิน
ครับประมาณนิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ประมาณนี้
ครับประมาณนิ้วครึ่ง
นี่
ห้าถึงเจ็ด เซนประมาณนั้นครับแล้วก็อีกอย่างเนาะก็คือว่าถ้าเราหยอดในลักษณะดินสองหน้ามันทำให้การงอกของเมล็ด
อ่ะ
มันขึ้นยากดินสองหน้าคืออะไรครับดินสองหน้าคือข้างบน ชื้น
อือ
ข้างล่างยังแห้งอยู่
อ๋อ ก็คือแค่เปียกเปียกแค่ช่วงบนข้างล่างคือยังแข็งกักเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่นั่นแหละครับคือหนึ่งปัจจัยที่ทำส่งผลให้เมล็ดงอกยากขึ้นมีหลายสาเหตุไม่ใช่เกิดจากเม็ดพันธุ์อย่างเดียวครับแล้วอีกอย่างก็คือว่าสารต่างๆที่ว่าเรามาคลุกเพิ่มเราไม่แนะนำเนาะคล้ายๆว่าเอายาสารกำจัดวัชพืชสารกำจัดแมลงมาคลุกเพิ่มมันทำให้ส่งผลต่อการงอกเมล็ดด้วย
อืม อืม อ๋อ สมมติว่าซื้อมาเจ็ดแปดเก้าสมมตินะครับ ซื้อเจ็ดแปดเก้ามาแล้ว แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าเขาคลุกอะไรมาให้บ้างหรือเปล่านะ แต่ว่าเราอยากคลุกเพิ่มห้ามเด็ดขาด
เราไม่แนะนำครับเราไม่แนะนำดีกว่าไม่ไม่ไม่แนะนำคือเราไม่แนะนำดีกว่าบางยาหรือว่าบางสารที่คลุกไปมันจะมีส่งผลต่อเมล็ดด้วย
อืมอืมอืม ก็ส่งผลต่ออัตราการงอกเนาะว่ามันอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ
หรือว่าสารที่คลุกไปมันมีผลนะครับมันมีเอฟเฟกต์ต่อต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราไม่แนะนำคือเราคลุกมาให้หมดละไม่แนะนำให้เกษตรกรไปคลุกเพิ่ม
อืมครับผม อ่า ก็ถ้าเกิดซื้อมาปุ๊บก็ใส่มันปลูกเพียวๆนะตามนั้นที่เราคลุกมาให้แล้ว
แน่นอนครับ ใช่ครับ คือเราคลุกมาให้หมดแล้วครับ
อืม
มั่นใจได้เลยทั้งยาป้องกันเชื้อรายาฆ่าแมลง แล้วก็สารกระตุ้นหน่อที่ทำให้หน่อแรงขึ้น
ครับผม
อ่าแล้วอีกอย่างครับ
นะฮะ
อีกอย่างที่เราเจอพบปัญหาบ่อยๆ ก็คือว่าการในพื้นที่ที่ใช้สำหรับการหยอดมือเนาะ
ครับผม
เขาจะเอานำเมล็ดไปเอาไว้ในผ้าแล้วก็แช่น้ำอุบไว้หนึ่งคืน ถ้าทำในลักษณะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าทำในลักษณะนั้นหมายถึงว่าถ้าเราเอาไปอุบหรือเอาไปแช่น้ำไว้
ครับผม
สารที่เราคลุกเมล็ดให้จะละลายไปกับน้ำ
อ๋
อ่า
อ
เวลาไปปลูกปุ๊บ โรคเข้าแมลงเจาะ
เพราะว่าสารมันไอตัวที่เราเราคลุกมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือมันหายไปแล้ว
คลุกให้แล้ว ใช่ครับ
นะไอตัวที่ใช้ป้องกันก็หายไป
ใช่ครับ
นะไอตัวที่ช่วยเร่งงอกก็หายไปอ๋อ
ครับนั่นสิ่งสิ่งที่พูดมาก็คือว่าแจ้งให้ทราบว่าก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เมล็ดพันธุ์อย่างเดียวเนาะบางทีการจัดการดิน
ครับผม
การที่นำเมล็ดพันธุ์เราไปคลุกยาตัวอื่น หรือว่าการเอาเม็ดไปแช่น้ำมันมีทุกอย่างส่งผลต่อความงอกของเมล็ดด้วย
ครับ ครับผม ก็คือทุกปัจจัยนะฮะเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นปัจจัยที่ทำให้อัตราการงอกของเมล็ดนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเมล็ดเองหรือว่าการเตรียมดินเองแล้วก็ช่วงระหว่างที่เราปลูกเป็นเป็นร่องบนร่องหรือในร่อง
ทุกปัจจัยครับ ใช่ครับ ใช่ครับถ้าอย่างเงี้ยหน้าแล้งทำได้ครับ ถ้าปลูกในร่องนี้
อืมครับผม
แต่ถ้าหน้าฝนปุ๊บฝนจะตกทับดินแล้วครับ
อืม
มันจะทำให้ดินชั้นดินมันหนาขึ้นทำให้มันงอกยากขึ้น
เป็นหลายๆปัจจัยเนาะรวมๆกันแต่ว่าเราอยากจะให้ท่านอ่าเขาเรียกว่าเรียนรู้แล้วก็เตรียมวิธีเตรียมดินนะแต่ละหน้าแต่ละหน้าเอาไว้นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ครับ และอีกตัวหนึ่งแนะนำเพิ่มเติมตัวสามสามเก้านะครับจะเห็นว่าลักษณะลักษณะพันธุ์ของสามเก้าจะเป็นพันธุ์ที่ต้นเตี้ยอ่า
ครับ ครับผม อ่าต้นเตี้ย
อ่า ระยะการงอกของมันนะครับ ข้อป้องมันจะสั้นอยู่แล้วครับ เวลาการหยอดสามสามเก้าควรจะหยอดตื้นขึ้นมาหน่อย
อืมอืม
ประมาณห้าเซน
ห้าเซนจากจากที่
ครับ
789มันประมาณเจ็ดเซน
เซนครับ
อ่าแต่นี่คือลดมาอีกสองเซน
ครับ
ก็คือห้าเซน
เพราะว่าระยะหน่อมันค่อนข้างสั้น
ครับ
เพราะบางคนจะอ่าจะจะสื่อสารว่าเจ็ดแปดสามสามเก้างอกขึ้นมาปุ๊บจะเห็นเป็นใบเลย
อืม
ที่จริงมันไม่ได้งอกเป็นใบเลยครับ คือระยะหน่อมันค่อนข้างสั้น
ครับ
การที่จะหยอดสามสามเก้าให้ได้ผลดี
อ๋อ
คือต้องหยอดในดินสักประมาณห้าเซนครับ
อืมนะแล้วก็อัตราการงอกเขาก็จะงอกตามปกติของเขาเองนะครับ
ใช่ครับ เนาะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหยอดไปไปลงไปลึกเจ็ดเซนปุ๊บกว่าเขาจะแทงขึ้นมาป้องเขาสั้น
ใช่ครับ
<laughs> นะก็เป็นอีกอัตราหนึ่งเอ๊ะทำไมยังไม่ขึ้นเนาะนะใช่ไหม
นะ นั่นนั่นแหละครับ นั่นคือหลายปัจจัยที่เราพูดคุยกันมาครับพี่พี่เตาครับก็คือนั่นแหละครับ
ครับผม
การจัดการเมล็ดไปทำในลักษณะอย่างอื่นไปคลุกเพิ่มหรือว่าเอาไปแช่น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับส่งผลต่อการงอกของเมล็ดทั้งหมดเลยครับ
ครับผม ครับผม อืมก็คือมีมีผลต่อต่อเมล็ดทุกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไปเกินที่บริษัทกำหนดมาในการอ่าเขาเรียกว่าการปลูก
ครับ ใช่ ครับ หรือว่าการเก็บรักษาเมล็ดก็ตามเอามาเอาเมล็ดมา
ครับผม อือ
ตากแดดไว้อย่างนี้
ครับผม
หรือว่าเปิด ปากกระสอบแล้วเก็บไว้ในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมของมันแบบว่าโดนปูนบ้างความชื้นระเหยใส่หรือว่าไปตากแดดไว้อย่างนี้ครับทำให้เมล็ดพันธุ์มีผลต่อการงอก
อือ อืม เสื่อม เนาะ
ด้วย
อาจจะเสื่อมได้เนาะหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับอ่าแล้วเวลาเก็บเราต้องเก็บยังไง
ใช่ครับ เก็บก็คือว่าเก็บไว้ในบ้านได้ปกติเลยครับเอาเขาเรียกอะไรนะครับชั้นไม้มาวางหน่อยแล้วก็ไม่ให้ติดกับปูนเลย
ไม่ให้โดนปูนโดยตรงอ๋อครับผม
ใช่ครับ เก็บไว้ได้อุณหภูมิปกติเลยครับไม่มีผล
อืมแล้วเอ่อต้องปิดมัดอะไรอย่างนี้ให้ดีไหม
ครับปิดให้มิดชิดครับ
อืม
ไม่ให้โดนลมโดนแดด
ก็อาจจะมีอ่าอุปกรณ์แม็กเย็บหรือว่าลวดเย็บอะไรสักอย่างเย็บให้ให้ดี
อ่า เชือกมัดไว้ก็ได้ครับให้มันแน่นปกติเนาะ
อ่าครับผม ได้เลยจากนี้
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากสายพันธุ์แปซิฟิกไว้นะครับตอนนี้เรามีจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อยู่สามตัวครับแปซิฟิก
ครับผม
สามสามเก้า เจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าห้า
เจ็ด
ทางเลือกทั้งพื้นที่อุตรดิตถ์และก็ทั่วประเทศนะครับ
สามตัวนี้ อย่างที่บอกไปนะฮะว่าสามารถติดตามช่อง YouTube ของเราได้นะถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะปลูกพันธุ์ไหนในพื้นที่แบบไหนอะไรยังไงนะฮะแล้วตอนนี้เมื่อกี้เราเพิ่งทำคลิปในส่วนของการเตรียมดินอ่าการปลูกแล้วก็เราแจ้งไว้แล้วนะครับว่าอัตราการหมดอายุอยู่ตรงไหนผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ติดโลโก้ว่า
เวอร์เทคสัญลักษณ์เวอร์เทค
อ่า เวอร์เทคนะครับอันนี้คือเป็นตัวใหม่แน่นอน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เขาเปลี่ยนสารคลุกใหม่มาให้อัตราการงอกนี่คือเยอะมากเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
แน่นอนครับ
นะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้ประโยชน์ในส่วนของการเตรียมแปลงปลูกนะฮะแล้วก็อัตราการปลูกนะครับแล้วก็ดินแบบไหนพื้นที่แบบไหนนะครับที่จะปลูกให้กับเจ้าแปซิฟิกสองสามเก้า เจ็ดแปดเก้า เก้าเก้าห้าก็วันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับต้องขอบคุณน้องพิวด้วยนะครับนะครับขอบคุณครับนะครับที่มาให้ความรู้กับเกษตรกรของเราแล้วก็ในช่วงของ
ได้ครับ ขอบคุณครับพี่ก๊อฟครับ
Kaset City Channel นะวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทพงเกษตรอุตรดิตถ์หนึ่งเก้าเก้าจำกัดด้วยที่แนะนำท่านผู้เชี่ยวชาญดีๆมาให้นะกับบริษัทแปซิฟิก
แปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ครับ
นี่เลยนะฮะแปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ที่จะมาดูแลนะครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เกษตรกรต่างๆนะครับที่สามารถจะใช้บริการนะครับของเมล็ดพันธุ์แปซิฟิกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกผมสองคนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจะลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะให้กับช่อง Kaset City Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครั
บสวัสดีคร บั
บ
บ๊ายบาย
เอ